สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูดอกทานตะวันที่ปลูกไว้นะคะ ก็เป็นวันจันทร์ที่ 16 มกราคมนะคะ 2566 วันนี้ก็จะเป็นวันที่โบจะต้องเดินทางไปกรุงเทพมหานคร ก็เลยอาจจะไม่ได้ดูดอกทานตะวันของที่เราได้ปลูกไว้บานนะคะ ก็เลยขออนุญาตมาอัปเดตและก็แบ่งปันด้วย อันนี้จะเป็นดอกทานตะวันที่เราทำการย้ายต้นกล้าจากที่มีการเพาะไว้นะคะ ก็เกือบ 1 เดือนแล้ว ก็กำลังเริ่มที่จะสร้างดอกตูมนะคะ ดอกทานตะวันที่โบปลูกเนี่ยเป็นเมล็ดที่โบเก็บไว้นะคะ ไม่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ แล้วก็ได้แชร์ว่าการเก็บเมล็ดพันธุ์อย่างไรนะคะ ไม่ให้เกิดเมล็ดพันธุ์เนี่ยเสียหายและเมล็ดพันธุ์มีอัตราการงอกที่งอกปกตินะคะ ก็จะเห็นว่าแปลงเมื่อกี้เป็นที่แยกมา อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เอาเมล็ดมาหว่านเลยนะคะ แล้วก็มันจะเกิดต้นกล้าขึ้นมา แล้วก็จะหนา แล้วก็เลยทำการแงะหรือ ถอนออกเพื่อให้เกิดความ ไม่แน่นเกินไป เพราะว่าถ้าแน่นเกินไปเนี่ยมันก็จะแย่งอาหารกัน แล้วก็ต้นก็จะเล็ก แล้วก็ออกดอกก็จะน้อยนะคะ แล้วก็ย้ายมาตรงนี้ด้วย แต่ก็คือเสียดายเหลือเกิน ไม่ได้อัปเดตให้ดูนะคะ เพราะว่าการปลูกที่เราไม่ได้ดูแลบอกเลยนะคะ ว่าไม่ได้ดูแลเลยนะคะ ก็ขนาดน้ำยังไม่ได้รดเลยนะคะ ก็เผอิญไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็ปลูกแล้วก็ใช้วิธีเอาฟางมาคลุมนะคะ ใต้ต้นของดอกทานตะวันเพื่อให้รักษาความชื้นได้มากที่สุด เพราะว่า อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้รดน้ำ และก็ น่าจะจำได้แค่ครั้งเดียวที่เอาปุ๋ย ขี้หมูที่เราเคยเลี้ยงหมูนานมาแล้วมาใส่ในข้างล่างของ ใต้ต้นดอกทานตะวันที่เราปลูกนะคะ อันนี้ก็โบก็ทำวิดีโอไว้ที่ปลูกตอนนั้นที่มีการย้ายปลูก ไม่คิดว่าเขาจะสวยนะทุกท่าน ก็อันนี้ก็อยากจะแนะนำนะพืชหรือดอกไม้ที่ควรปลูกเนี่ย เหมาะมากเลยทานตะวันสำหรับบ้านเรา โอ้ แล้วก็มีวิวให้ได้ดูนะคะ คือรถไฟมาพอดีเลย สวยมากค่ะ แต่วันนี้แปลกนะคะ รถไฟเนี่ยหยุดนะคะ หยุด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 ตรงสวนโบพอดี สักแป๊บหนึ่งน่าจะเพื่อรอสัญญาอีกสถานีให้มีการมากั้นไม้นะ กั้นที่ทางเดินรถไฟนะ หยุดรถนะคะ คิดว่าเขารอสัญญาณก่อนเนาะ ก็เลยได้ชมรถไฟพอดีนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าวิวสวนของเราเนี่ยมองเห็นรถไฟ ซึ่งเราก็พยายามที่จะ ปรับปรุงสวนของเราเนี่ยนะคะให้มันดีขึ้นก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆเนี่ยแหละที่แบบมาดูวิดีโอแล้วก็ส่งกำลังใจว่าให้เราสู้ๆต่อไปนะคะ ก็ดูดอกไม้กำลังบานแล้วรู้สึกสดชื่นมากเลยนะคะทุกท่านเนาะก็ถ้าใครชอบวิดีโออันนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามหน่อยนะคะไม่ได้เสียตังค์ใดๆเลยเนาะเป็นการ ให้กำลังใจ ชาวไทยด้วยกันที่ทำวิดีโอแล้วก็พยายามที่จะทำสวนของตัวเองให้ มีชีวิตชีวาอีกครั้งนะคะด้วยสองมือของเราเองนะคะ ก็ ฝากไว้นะคะในอ้อมกอดของทุกท่านนะคะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าว่า โบเขมรเมียฝรั่งจะพาทุกท่านไปที่ไหนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ